ผลงานของเราเบิ่ง งามบ่ สุดยอด สุดยอดนะคะทุกคน ถ้ารันธิดาทำเองไม่แซ่บไม่เวอร์ ไม่ใช่รันธิดา บ่แซ่บบ่เวอร์ บ่แม่นรันธิดาก็ยังว่า ทำไม่ได้จริงไม่โม้ ไผก็สิว่าขี้โม้ ขี้โม้ เบิ่ง เบิ่งเอา ของข้อยเฮ็ด ข้อยเป็นคนเชื่อมั่นตัวเองสูง ไปปลูกที่ ดู ประทับใจ สุดยอดเจ้าค่ะ ประทับใจอะ สวยอะ สวยมากเลย สวยแบบ เป๊ะเวอร์ สวย สวยงามมาก อีกสองสามมื้อเราก็จะให้คนงานมาเอาขึ้นอีกเลยไง พี่สาวกับน้องสาวมาช่วยนะคะ ถ้าไม่มีพวกเขาเราก็ทำไม่ได้ <laughs> เราทำงานผู้เดียวหลายอย่างหลายบ่ไหวจ้ะ โอ้ สองมื้อสามมื้อก็สิเลาะห่ออีกคือเก่านี่ เห็นไหม แบบเนี้ย เราต้องห่อให้เบิดนี่ สวยงามมาก เป๊ะเป๊ะ เป๊ะเวอร์